สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าๆนะคะ ด้วยดอกไม้สวยๆ ดอกไม้ที่ช่องอิงดาว ถ่ายให้ดูนะคะ ที่เป็นดอกสีชมพู เขาไม่ค่อยร่วงเลย เขาไม่ค่อยร่วงเลยนะคะ นี่พอ พอโดนน้ำฝนนะคะ ฝนตก ฝนตกอย่างแรงเลย เมื่อใกล้สว่าง ฝนตกอย่างแรง เขาหนักน้ำฝนเขาก็โน้มลงนะคะ โน้มลงเตี้ยลง สวยมาก ก็ช่องอิงดาวจะถ่ายให้ดู บ่อยๆนะคะ จนกว่าเขาจะร่วง นี่เขาไม่ค่อยร่วง ดูที่พื้น ไม่ค่อยมีกลีบเลยนะคะ สวยมาก สวยมากค่ะ แล้วก็ลงคลิปกันนะคะ ช่วงนี้ไม่ไม่ค่อยมีเรื่องราวให้ถ่ายนะคะ ดูดอกไม้ไป สวยๆทุกวันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ